ช่วงนี้ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่กันแล้ว
ค่ะ
ภาพรวมก็ต้องบอกว่าคึกคักกว่าปีที่ผ่านมานะ
อืม
แล้วก็กรมการค้าภายในเขาก็มีการกำชับผู้ประกอบการเนี่ยห้ามฉวยโอกาสเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการขึ้นราคาสินค้าในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ทางบขสเอง
อืม
อ่าเขาก็มีการอ่ายืนยันในการตรึงราคาค่าโดยสารนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วย
ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าบรรยากาศเมื่อช่วงเมื่อวานเนี้ย
อืม
อย่างที่บอกไปว่าเริ่มมีคนเดินทางกันแล้วนะครับผมแล้วก็ภาพรวมเนี่ยคึกคัก
ใช่
ซึ่งทางอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกเลยว่าพอลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย
อืม
พวกราคาจำหน่ายสินค้าบริการไม่ว่าจะเป็นทั้งขายของหรือขายอาหารการกินก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผู้ประกอบการเขายินดีให้ความร่วมมือในการไม่ขึ้นราคาสินค้านะครับเพื่อช่วยลดค่าครองชีพและภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
และก็ติดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจนด้วย แล้วก็ถ้าประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมก็แจ้งได้ที่สายด่วนของกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า นะครับส่วนบขสเองเขาก็ยืนยันนะครับโดยทางนายสัญลักษณ์ปันวัฒนลิขิตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขสเนี่ยเขาบอกว่าก็ร่วมมือในการที่จะตรึงราคาค่าโดยสารเอาไว้ แล้วก็คาดการณ์ว่าปีนี้จะมีคนเดินทางเพิ่มจากปีที่แล้วเนี่ยถึงร้อยละห้าแล้วก็ทางบขสเขาจัดรถไว้ละหกร้อยคันเลยทีเดียวนะหกร้อยกว่าคันนะ
ค่ะ
ยืนยันว่าเพียงพอครับไม่มีใครตกรถแน่นอนนะครับในช่วงปีใหม่นี้ครับ
อืม